ไม่ได้คุยเลย
อืมก็จะคุย แต่ซีเรียลช่วยได้จริงนะ ลองกินดู
ผมไม่กิน
ไม่ออกว่ะ
ผสมผสมกับนม
อะไรที่คุณกินอะผมไม่กินหรอก
ไม่ผมไม่ได้กิน ผมให้ลูกผมกิน
เรียบร้อยอุ้มเพียนโดนวิโก้กระทืบไปดิ
แม่มันพูดช้าเหรอวะ
เขาไม่ออกจากบ้านเลยสัตว์
ไม่รู้ผมไล่ตีหมอแม่งอยู่ครับ เนี่ยกระเป๋าอยู่ที่หนึ่งเห็นไหม
ใครเข้าไปวะน่ะ
กดบัฟตีไวยังกดบัฟตีไวยังบัฟตีไวไม่กดอ่ะบัฟตีไวอ่ะ
ลง
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูกดตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านแล้ว
ปี
คุยแล้วว่าตัดตัวล่างกูออกไอ้สัตว์โทษที
โอ้โหถอน
ไปไหนกูล็อกได้โง่ เอาเอาไปแบ็คโอ้โห
โอ้โหหายแล้วว่ะ
มาแล้ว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 
นี่แสงภูมิ
แสงภูมิเข้าบ้านแสงภูมิเข้าบ้าน
กำลังเกิดกำลังเกิดกำลังเกิดไอ้เหี้ยเกิดช้าจังวะ ลงละลงละ ไอ้เหี้ยไม่โดนเอ้ยโดนสามหมื่นหนึ่งไม่ตายได้ไงวะ ไอ้เหี้ย damage ขึ้นมันสามหมื่นหนึ่งไม่ตายวะ
แดกเขาเลยตัวนี้ ดีฮับดีฮับพี่ชาย
หมอเหี้ยพีล่าเจ็บ
โอ้โห เฮียหมดเลย
ไปไหนอะไอ้หนู ไปไหนไอ้หนูอยู่นี่อยู่ที่นี่
ไอ้แบ๊แบ๊ทำไรแบ๊ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาบิงนี่บิงก็เป็นประโยชน์มีบิงก็เป็นประโยชน์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยหมอยล็อกกู กูร้อนเลยโดยไอ้แปลงดีตาย
โอ้
ไอ้จ้า เฮียเจิดเฮียเจิดไอ้สัตว์ ใครใครนะมึงเชียร์ลิเวอร์พูล
ไอ้ยาที่ลิเวอร์พูล
นี่โดนลูกชายตีตายเหรอ
โอ้ยเหี้ย
โดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ตอน
เดือดไอ้เราไปเอาจับนินก็ยังโดนสะท้อนอีกเหรอ
เหี้ยใครยิงท้อนก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคให้ใคร เอ้ย เสร็จเวลไปไกลดิเสร็จเวล
เจอพลัง
ไอ้เหี้ยจะสุดตาย
เจอพลังหมูจีกูมึง
หมูจี
พลังหมู
นี่ไงพลังหมูจี
อุ้ยเป็นไง
เจ็บจี๊ดเจ็บ
ไอ้แสงภูมิล็อกไม่ถึงไอ้ไปแล้ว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  ตายปะ
เฮ้ยหมอหมอหมอต้องหมอต้องหมอจากเหี้ยตาย
เอ้า
ขอดูดแก้วหน่อย
ยาหลุดเหรอ
อืม
ไอ้เหี้ย
เออซึมซะแล้ว
ไม่น่า
ไม่ต้องปิดไมค์แล้วไมค์ไมค์ไม่ช็อตแล้ว
เฮ้ย
โอเค
โอ้เขาจะทำห้าล้านเลยหน่อยคุณ
โอ้โหเน็ตขนาดนี้ละมาละ
เออ
เขาหลุดกราฟนะเว้ยเฮียเขาไม่ได้หลุดเน็ตหลุด
มาละมั้งมาละมั้ง
ตกจากตารางเหรอตกจากตารางเหรอ
เออเน็ตหลุดกราฟไปดิ ถล่มบ้านมัน
เฮ้ยแสนภูมิ แสนภูมิไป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 
ถล่มบ้านมัน
โอ้โหท้อง
ตายแล้วครับตายแล้ว
skill เหี้ยอะไรครับ skill เหี้ยอะไรครับ skill เหี้ยอะไรครับน้อง น้อง skill เหี้ยอะไรครับน้อง
โอ้โห
แต่จิตใจไม่ออกดีชิบหายเลยเว้ย
อะไรนะ
ตายมวย
ซิมบับเว ไอ้นี่ไป
โดนก๊อตเก็บมาเร็วไว้สัตว์
โอ้โห ตาย
เกิดนอกกันครับ
ต่อยหมอยดิต่อยหมอยดิ
ลูกพ่อ
มึงมายิงกูแรงหมอไอ้เหี้ย
เจอพลังหมูจีเข้าไปมึง
ก่อนเอามันนี่ก่อน
แปงไอ้แปงไอ้แปงพลังหมูจี
เฮ้ยเฮ้ยมันหลุดออกมันทำไมทำไมไม่หลุดละ เจอแดนสมุทรตอกเข้าหัวไป ตะบันหัวไปทีนึง นี่ไงโปรโมทไม่คุยผมเลย
ยังยังยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง
ไม่ผมหมายถึงว่าคุณไม่ช่วยผมเลยคุณปล่อยให้ผมโดนสะท้อนตายคนเดียวได้ไงทำไมคุณไม่ตายกับผม
เอ้าเฮียพาไปตรง
บ้านมันไม่
ไอ้แปงมึงจะมา
เข้าบ้านได้ปะนะ
เฉย
ได้เลย
อ้าวใครตีสะท้อนนะ ทำไมก๊อตไม่ตายทำไมกูตาย
โดนพลังหมูจีไอ้แปง
โอ้โหเฮียเนตี
ก๊อตล่อมัน
อื้อหือไอ้เหี้ยท้อนอย่างเงี้ย
แต่นี่นำทัพผมตามอยู่ผมตามอยู่ตอนนี้
ระวังกล้าระวังปล่อย
เอ้ยนี่ไม่มีปั้นเลยเว้ย
สวย
เหี้ยตอน
มันเกิดข้างนอกแล้วหรือเปล่าทุกคนมันเกิดข้างนอกแล้วหรือเปล่าทุกคน
โอ้โหเหี้ยพลังหมูจีโดนไป โดน
กูร้อนเลยว่ะ
ร้อนเลย
แสนภูมิเข้าบ้าน
แดง
โอเค
บ้านไปเขียวสหายด้วยนะพี่กาย
เออเออ
เกิดข้างในแล้วนะทุกคน
แตกเกิดข้างนอกกันใหญ่ มึงทำอะไร
เอาแต่
มึงทำอะไร
แต่แต่แต่มันเอาหมอกูมันเอาหมอกู
ไม่ไหวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาหมอกูเอาหมอกูเด็กเขี้ย
เฮ้ยพลัง
ตายได้สัตว์
พลังหมูจีทำงานว่ะแค่สามหมื่นสี่แล้ว
เชี่ยเรา
ไอ้โฮวิ่งดันหน้าอะไรเหี้ย
แปลงแปลงแปลงนี่แน่พลังหมูจี
เกิดนอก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 เพื่อนเพื่อนเกิดนอกมันมันอยู่ในบ้านนั้นเพื่อนเพื่อนเกิดนอกเกิดนอกเกิดนอก
ขอดูพลังแจ๊บหน่อยครับอ้าวเหี้ยตาย
เอาแตกเข้าบ้านเอาแตกเข้าบ้าน
โอ้ยสามหมื่นสี่
เฮ้ยวิ่งไปหมดเก็บได้ยัง
ยิงอยู่พี่ยิงไม่โดนมา
มาดิ
เข้า
เฮ้ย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 
เกิดเกิดเข้าบ้าน
แดกส้นตีนแดกส้นตีนไอ้เหี้ยเอาเขาเร็วเลย
เฮ้ยระวังนะพี่โตนระวังไว้นะอ้าวเรียบร้อยพี่โจด่าไปไอ้โง่
โง่จริง
เมื่อกี้เห็นใครเข้าสายแบบแบบอะใช่ปะ
เหี้ยไม่ทันเลย
เกิดบ้านเกิดบ้าน
เห็นสายแบบแบบ
อุ้ยโดนไม่ยิงตายว่ะโหโอ้โหร้อนโดนไม่ยิงตายกลับบ้านดาวแดงครับ
กูโล้นเลย
ตายวิ่งมาใหม่ไอ้เหี้ยวิ่งมาใหม่
เหี้ยโดนสังคัญยิงตายแต่กูติดเชื้อไปแล้ว
มันติดเชื้อบ้านน้ำลายแบบมันนะ
เฮ้ย
เป็นเชื้อเหี้ยไม่เป็นอะไรสัตว์
พูดเยอะไปไหนฮะแปรงที่ฟันพี่รู้จักปะ
หมอสามนะสหายไม่ติดสักทีวะ
สวย
เรียบร้อยซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้ยเจ็บจังเลย
อย่าเด้งนะอย่าเด้งนะลูกเออ
เฮ้
โจพี่โจฆ่ามันพี่โจฆ่ามัน
สหายไม่ติด
เหี้ย
อืมโดนแม่งลุมเยอะๆเกินเยอะเกิน
เอ้ยหรือว่ามันติดแล้วเนี่ย
ในบ้านแล้วนะ
หมาไอ้เหี้ยหมาก็คือหมา
โคตรเท่
ยามยามมัน
เท่ให้หมอด้วย
อะไรนะ
ได้สูตรใหม่กดเซตเวลอ่ะ
ผมกดเต็มมาเลยวันเนี้ย
เต็ม
เต็มเลย
เออทันอูสนับสนุน
มีมีนี่ไงก้าวมันมีมูลนี้เป็นไอดอลอ่ะ
ต้องกดเต็มมาเลยไม่งั้นไม่เอาไม่อยู่อ่ะกดเต็ม
ไม่เหี้ยอยากกี่ถอน
ทำไมทำไม
ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อตไม่ตายตัวเดียว
เอ้ยโอ้โหโทษทีเวลาสลีเราใช้แกไม่ทัน
เขาลิงอยู่ในบ้านครับ
ไปไหนแสงภูมิ
แต่งภูมิเจอกูกดเต็มวันนี้มึง
เอ้ยอาร์ตนายแย่งหมอเราอะนะอาร์ตอาร์ตอย่าอาร์ตของเราอาร์ต นี่ไงอาร์ตเป็นไรอะทำไมอาร์ตนิ่งอย่างนั้นอะ
วูบัฟเวย์ไป ไหนหมอ ไอ้ยาไอ้สัตว์ไอ้ยาไอ้เหี้ยเออกูได้
เหี้ยไปหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เจอลาซาด้าหลานอ่ะ
ไปหมดเลย
ไอ้ยาไอ้ยา
อ้าวเงินผมไม่ตายอ่ะ
ช่วยไม่ทันว่ะ
เงินผมไม่ตายวะ เหี้ย
ไอ้เหี้ยจะไปทางไหนก็เจอธรรมะไอ้เหี้ย
โลกยุติธรรมอีกแล้วไอ้เหี้ย
โคมันหล่อหลอมให้เราต้องแก่งขึ้นเว้ย
แต่งกูมาอีกแล้ว
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่ครั้งหนึ่ง เฮ้ย พี่ขยันเหมือนกันที่พี่ทำอะไรกับผมนั่นนะพี่จะเก่งขึ้นมากเลยนะพี่
โอ้โหเชี่ยพลังหมูจี
โอ้โห
เรียบร้อยหมดตี
สะท้อนแสนห้าปะวะเมื่อกี้
เหี้ย
โอ้ยไอโพอีกแล้วไอ้สัตว์
เออเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเว้ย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 เข้าบ้านตาย เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านอีกแล้วเข้าบ้านอีกแล้วเข้าบ้านอีกแล้วจะเข้าบ้านอีกแล้ว
ไม่น่ารอดไอ้สัตว์
มึงรู้เปล่าว่าที่มึงเข้าบ้านไม่ได้เพราะว่าเพื่อนมึงสะท้อนไอ้สัตว์
ไม่เชี่ย
เรียบร้อยเจลาซาด้าสะท้อนไปสิ
ไอ้หมอมันโง่จังวะไอ้เหี้ย
ระวังเขาดูคลิปนะเว้ย
อยู่นี่ก็ไม่มีสมองไอ้สัตว์อยู่นู่นยิ่งหนักเลยทีนี้ ไอ้สัตว์
เขาอาจจะแบบได้ได้เพื่อนใหม่ดีเปล่าอุ้ยเหี้ยต่อกูห้าหมื่น
ไปตามหัวคิวหรือเปล่า
ทำของคิวอ่ะเก็บบัตรคิวอ่ะ
ลูกชายผม
ลูกชาย
เฮ้ยอาร์ตอย่าว่าไป น้องนายนั่นแหละ เหี้ย
เฮ้ยแต่งภูมิแต่งภูมิเข้าไปแล้ว
อย่าเด้งนะอย่าเด้งนะ <laughs> อย่าเด้ง
พี่กายไอแสนภูมิเข้าไปแล้ว
ทำอะไร
กำลังเกิดกำลัง
ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไอ้จุ้ย
อ๋อคิดคิดว่าพี่กายเล่นหนู
ไหนวะอ๋อนี่นี่เจอละ
บายบาย
ลงไป
โอ้ยตายเลย
โดนเป็นที่ตายช่วยหัวร้อนว่ะ
ขอร้อนอะไรครับ
กูบอกบอกเลย
แล้วลงวอลจะปรับเป็นเลน แต่ภูมิเอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะตีไม่ตายหรอกนี่ไงกูตายจริง
เหี้ยเนี่ยมึงขโมยเจ็ดพันอีกเอานี่ก่อน มันแก้ให้หมอด้วยไอ้เหี้ย
เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วคุณก็ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยาไอ้ยา
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเหี้ยเลยลายกว่าไอ้สัส
เอา
อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมัน
ไอ้เหี้ยโง่ป่ะไอ้สัตว์วิ่งมาตีพินตัวเองแต่โดนสะท้อนตายไอ้สัตว์
ทำอะไรไม่ได้
เจอผมล็อกหนึ่งไอ้สัตว์พิกาสองฟิกสาม พาไปดิ
นี่ไงแป้งไอ้แต่พลังหมูจีเข้าไป สามหมื่นตี
เด้งนะเด้งนะเด้งนะเอเธอเด้ง
เอลเด้งเด้งเด้งซ้ายเด้งขวา
เอ้า
นี่ไงเฮ้ยเต็มหมอยเหี้ยนี่กูกดเต็มหน่อยไม่ได้เลย
ไม่ออก กดเต็มสู้มันไม่ได้เหรอพี่ก้า
เออดิเหี้ยแม่ง มันกดเต็มกว่า
มันผมเต็มกว่า มันเป็นยังไงวะ
ต้องใส่ต้องไปเพิ่ม ไอ้นี่
เอาซักกูร้อนเลยว่ะเฮียเอ้ยเต็มกว่า
ต้องใส่ต้องไปเพิ่มทันกูอีกกันไม่อยู่
อย่าลืมอย่าลืมรับบัฟขั้นสิบนะพี่
เออเออแน่เลยเอาขั้นสิบ
เอ้ยมีคนหลุดบ้านครับ หมอตายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ผมเคลียร์ให้
ถอย
อ่ะเรียบร้อยจะสะท้อนนี่โดนสะท้อนพี่โจตายอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่า
อ่ะเรียบร้อยจะสะท้อนพี่โจอีกแล้ว
เฮ้ยเขาลิง
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
ไอแดงไอแดง
อ๋อใช่อยู่ในบ้านครับซ้าย
ตามอยู่ผมไล่อยู่
โอ้โหไอ้สัตว์หมดเลยยี่สิบเจ็ด
อยู่ซ้ายเหรอ่ะซ้ายบ้านเหรอ
กำลังกำลังเล่นกลับไประ
เบิดแล้วระเบิดไล่ระเบิดแจ็คแล้ว
ไม่มีนะอ๋อ
จอนนี่จอนนี่พี่ชายพี่ชายพี่ชายทำไมพี่ชายทำอย่างนั้นเล่าจอนนี่
ไง
เราวิ่งเลยเนี่ย
ล็อกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นกูฟ้องไอ้เหี้ยกูฟ้องทนายไอ้สัตว์
รถรถเก็บ
ไอ้เหี้ยกูจ้างทนายอย่างนี้กูต้องจ้าง
แล้วเก็บให้แล้ว
แล้ว
เข้าบ้านแล้วทียี่สิบเก้าแล้วโถมแล้วโถมแล้วโถมแล้วจังหวะโถมแล้ว หมอของข้า หมอของข้า
หมอของเธอ
ดีดาดาดา